กูได้กลับบ้านไปดูแม่แม่ไม่สบายหนัก
ท่านตัวแทนจาก สอนอาหารมัก อาหารมักเก็บไว้ได้ไม่นาน เน่าเสีย ซึ่งจะมีในช่วงเดือนห้าของจีน ตรงกับฤดูร้อน ช่วงนี้
อย่าง ซึ่งเป็นประเพณีที่ควร สวค ท่านนายกสมาคมท่องเที่ยว ท่อง
ซึ่งฟิลิปปินส์เองเนี่ยนะครับเขาค่อนข้างที่จะแกร่งในเรื่องของภาษา อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีภาษาอังกฤษนะครับที่ใช้ในบ้านเขาอ่ะพูดง่ายคือป้ายโน่นนี่นั่นก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเพราะฉะนั้นคนฟิลิปปินส์เนี่ยก็จะพูดภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ เช้านะครับในช่วงบ่ายเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาครับท่านนายกรัฐมนตรีก็เข้าร่วมอีกวงหนึ่งครับเป็นวง
就没有这么多时间了。
เรื่องเงินทองไหลมาเทมาด้วยนะคะ ก็ใครที่ อยาก
อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
胞和这个马来同胞也来参加。哦，真是前排了，
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะโอ้บ๊ะจ่างจำลองยักษ์ของเราขอเชิญชุดการแสดงจากชมรมผู้สูงอายุ
啊，来在一起庆祝，啊。
ขออนุญาตให้กินให้ช่างภาพนะคะ ตรงนี้เชิญ ค่ะเชิญที่นั่งค่ะ เชิญบริเวณที่นั่งนะคะทุกท่าน ค่ะเจ้าหน้าที่ตอนนี้เหลือเวลากี่นาทีคะ เชิญบริเวณที่นั่งนะคะขออนุญาตทุกคนนะคะกับบริเวณที่นั่งนะคะทุกคนกับที่นั่ง ด้วยนะคะ ถ้าท่านไหนกินหมดก่อนก็ยกมือขึ้นเราเดินถอยหลังได้เลยนะคะ ผ่านไปสองนาทีแล้วนะคะ ใกล้จะได้ลำดับหนึ่งลำดับสองแล้วนะคะ